วังว่าไทยจะเข้าใจ เก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกม ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท เป็นไปตามกลไกของตลาด สร้างความมึนงงให้กับบรรดาคนไทยไม่น้อย หลังจากทางเขมรได้เก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกม ที่กำลังจะถูกจัดขึ้น แพงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ผู้ว่ากกทเผยว่าตัวเลขค่าลิขสิทธิ์ซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม ทางกัมพูชาเรียกค่าลิขสิทธิ์กับไทยกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทสูงสุดในอาเซียน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างพูดคุยเพื่อหาทางออกสำหรับตัวเลขค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง กัมพูชาเป็นเจ้าภาพและจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ค่าถ่ายทอดสด แปดแสน เหรียญสหรัฐหรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท โดยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยแจ้งว่าขณะนี้ทีสปอร์ตอยู่ระหว่างพูดคุยเพื่อหาทางออกเพราะตัวเลขที่ถูกเรียกค่าลิขสิทธิ์มานั้นใกล้เคียงตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้และเป็นตัวเลขที่ไทยถือว่าสูงเกินไปและเท่าที่ทราบมาตัวเลขในแต่ละประเทศไม่เท่ากันและไม่ทราบหลักเกณฑ์ของทางกัมพูชาเพราะไทยเราแทบจะเป็นประเทศที่แพงที่สุดจากการประเมินและแพงกว่าประเทศเวียดนามอีกด้วยโดยดร.ก้องศักดิ์กล่าวว่าเราคงต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้ให้ทางทีสปอร์ตเป็นผู้เจรจาส่วนข้อคำถามที่ว่าทางกัมพูชาปฏิเสธว่าไม่ได้เรียกค่าลิขสิทธิ์ในตัวเลขดังกล่าวนั้นถ้าเป็นจริงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะทางเราก็ไม่อยากจะจ่ายแพงขนาดนั้นเพื่อที่ประชาชนจะได้ดูการแข่งขันซีเกมอย่างทั่วถึงและล่าสุดทางด้านนายวัฒน์ จำเริญเลขาธิการคณะกรรมการจัดซีเกม สองพันยี่สิบสาม เปิดเผยว่ากัมพูชาไม่ใช่ตัวการที่จะกำหนดราคานี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจาและมูลค่าทางการตลาดเราทำตามมาตรฐานทางซีเกมเสมอประเทศที่มีมูลค่าทางการตลาดที่ใหญ่กว่าก็จะต้องจ่ายราคาสูงกว่ามันสมเหตุสมผลกำหนดราคาที่ตายตัวไม่ได้และหวังว่าสื่อรวมถึงประเทศอื่นๆจะเข้าใจในเรื่องนี้บริษัท Nielsen Fan Insights ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำการวิจัยเชิงข้อมูลเกี่ยวกับแพลตฟอร์มระดับโลกในด้านกีฬาเคยออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยว่าประชากรไทยร้อยละ แปดสิบสี่ ติดตามดูกีฬาและมีกำลังซื้อสูงพร้อมจะสนับสนุนสินค้าของสปอนเซอร์รายการกีฬาที่รับชมสำหรับทัวร์นาเมนต์ที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยคือฟุตบอลโลก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอเชียนเกม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซีเกม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอเชียนวอลเลย์บอลคัพ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือนี่จะเป็นเหตุผลที่กัมพูชากล้าตั้งราคาสูงลิบลิ่วกับประเทศไทยอีกเหตุผลหนึ่งคือประเทศไทยมีกฎ must have ซึ่งประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์รายการโทรทัศน์สำคัญที่ให้เผยแพร่ได้เฉพาะทางฟรีทีวีซึ่งออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อให้คนไทยสามารถเข้าถึงเนื้อหารายการโทรทัศน์ที่สำคัญอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมโดยให้ออกอากาศได้เฉพาะฟรีทีวีภายใต้ประกาศนี้ส่งผลให้ผู้ที่ซื้อลิขสิทธิ์เกี่ยวกับการออกอากาศกีฬาเจ็ดมหกรรมที่ในประเทศจะต้องปฏิบัติตามต้องแจ้งเจ้าของลิขสิทธิ์ในต่างประเทศว่ามีประกาศแบบนี้ในประเทศหนึ่งในเจ็ดมหกรรมกีฬานี้รวมถึงซีเกมด้วยกัมพูชาเลยใช้โอกาสนี้ฉกฉวยผลประโยชน์กับประเทศไทยและในเวลาต่อมาได้มีการรณรงค์จากผู้ใช้งานโซเชียลไทยรายหนึ่งที่ได้ออกมาตั้ง status ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว และได้ให้เหตุผลไว้ได้อย่างน่าสนใจว่าไม่สนับสนุนการจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกีฬาที่เขมรและไม่สนับสนุนนักกีฬาไทยไปแข่งกีฬาอบต.เพราะไม่มีความโปร่งใสยุติธรรมการกีฬาต้องพัฒนาไปข้างหน้าสู่สากลจุดมุ่งหมายคือกีฬาโอลิมปิกแต่เขมรกลับเอากีฬาที่สากลไม่รู้จักเข้ามาและตัดกีฬาสากลออกไปหลายรายการเพิ่มเหรียญทองมากเป็นประวัติการณ์บ่งบอกถึงความคิดที่ถดถอยหวังประโยชน์ส่วนตนแฝงไว้กับกีฬาที่จะจัดแข่งเคลมมวยไทยเคลมสงกรานต์ไทยหลายคนจึงสงสัยทำไมไทยถึงต้องจ่ายแพงขนาดนี้ทั้งๆที่ปกติแล้วซีเกมจะไม่มีการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดจะคิดเป็นเพียงค่าธรรมเนียมเช่นซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนามคิดราคาเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทส่วนซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์คิดราคาเพียง ห้าพัน เหรียญประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นตัวเสี้ยมนายวัฒน์ จำเริญเปิดเผยว่ากัมพูชาไม่ใช่ตัวการที่จะกำหนดราคานี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจาและมูลค่าทางการตลาดเราทำตามมาตรฐานทางซีเกมเสมอประเทศที่มีมูลค่าทางการตลาดที่ใหญ่กว่าก็จะต้องจ่ายราคาสูงกว่ามันสมเหตุสมผลหรือการกำหนดราคาที่ตายตัวไม่ได้สื่อรวมถึงประเทศอื่นๆจะไม่เข้าใจวิธีคิดของเขมรในเรื่องนี้เพราะบ่งบอกถึงความไม่โปร่งใสโดยล่าสุดการกีฬาแห่งประเทศไทยเตรียมเจรจาต่อรองกับกัมพูชาเรื่องค่าธรรมเนียมถ่ายทอดสดซีเกม ยี่สิบแปด ล้านบาทอีกครั้งซึ่งเงื่อนไขของไทยคือต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐหรือ สามจุดสี่ ล้าน